สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาย Shorty Bluejova ครับคลิปนี้อยู่กันที่เกม Battle Girl High School เหมือนเดิม High School High School ไม่ใช่ High School นะ Battle Girl High School นะก็หลังจากที่ได้สัญญากันไว้ว่าจะทำเกมนี้นะทำคลิปเกมนี้เนี่ยเป็นกิจจาลักษณะเลยยาวๆนะฮะยาวๆนะมีเทคนิคหรือมีอะไรมาใหม่ก็ จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันนะเป็นรูปแบบวิดีโอนะครับคลิปนี้จะมาดูเจาะลึกเรื่องของอาวุธนะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปสู่ตัวละครนิดนึงนะมันซ้อมกีฬาเสร็จช่างมันนะเอาเรื่องอาวุธก่อน นะครับก็อาวุธเกมนี้จะแบ่งออกเป็นห้าสายนะครับซึ่งซึ่งลักษณะการโจมตีเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาดาบให้ดูก่อนนะครับดาบเนี่ยถ้าถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะมีหลอดตรงนี้อยู่เป็น
力なき正義は無力。正義なき力は暴。
rhythm อันนี้ก็คือจังหวะการกดนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะเป็นตัวอักษรโน้ตตัวเดียวเนี่ยก็จะ โจมตีหนึ่งครั้งนะครับต่อเขาเรียกว่าหนึ่งจังหวะแล้วกันอ่ะเล่นง่ายๆนะครับถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็มีสอง สองเส้นสองขีดเห็นไหมครับโจมตีสองเส้นก็จะกดสองครั้งนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้คือกดสามครั้งอ่าพูดง่ายๆคืออาวุธยิ่งสูงขึ้นเนี่ยยิ่งทำ combo ได้มากขึ้นแต่ก็เช่นเดียวกันแหละการทำ combo ได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรากดยากขึ้นและการจังหวะยากขึ้นด้วยนะครับแต่ละอาวุธก็จะมีหลอดไม่เหมือนกันนะดาบกับ spear เนี่ยจะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันคืออาวุธต่ำๆก็กดทีเดียวปานกลางก็สองทีนะสูงๆก็สามทีนะครับ
武器はいい。あの。私の特技。
ถ้าเป็นถ้าเป็น hammer คือค้อนนะถ้าเลเวลต่ำสุดเลยเนี่ยมันจะมีเส้นเดียวแต่อันนี้พอเรา craft ของได้เนี่ยสังเกตนะครับมันจะแบ่งแบ่งเป็นอย่างนี้หมายความว่าอ่าเริ่มต้นโจมตีกดหนึ่งครั้งแล้ว combo ต่อต่อไปเนี่ยมันจะสุ่มระหว่างหนึ่งครั้งหรือสองครั้งอ่าเพราะนั้นโอกาสที่จะกดแบบหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองแบบเนี้ยก็จะเยอะสำหรับอ่าตัวของอ่าค้อนนะครับแล้วถ้าเกิดเลเวลสูงหน่อยนะก็อันนี้นะ Iron Stun เนี่ยอันนี้เป็นกดหนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง สามอ่าเป็นจังหวะที่ rhythm มากๆนะ rhythm มากๆส่วนอันที่ผมมีเนี่ยอันนี้ก็เป็นกดสองครั้งและสามครั้งเพราะฉะนั้นค้อนเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นดาบกับหอกเนี่ยมันจะอาวุธไหนก็จะจังหวะเดียวกันแต่พอเป็น
若者が武器だろうと、鍛えなければ鎌倉と同じだ。
ค้อนเนี่ยจังหวะมันจะแตกต่างกันทีนี้ปืนนะปืนปืนก็อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นสายปืนน่าจะคุ้นตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าอาวุธเลเวลต่ำๆเนี่ยจะกดจังหวะแบบหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามอยู่แล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามอยู่แล้วนะยิ่งเลเวลสูงขึ้นเนี่ยจังหวะที่กดหนึ่งก็จะน้อยกว่านะครับดังนั้นปืนกับ
私
คาถาเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันคือหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามมาตั้งแต่เลเวลล่างๆอยู่แล้วนะฮะ สำหรับอาวุธปืนกับ
今日はやる気ないんだが。
ไอ้ คาถาเนี่ยตีรัวๆไม่ได้นะครับมันจะมีเหมือนกับกระสุนอยู่
ま、これも仕事か。
ยิงไปห้าลูกแล้วต้องกลิ้งเพื่อ reload นะครับไม่งั้น
要件を言いな。
combo จะหลุดอ่ะอันนี้เราเอาสาธิตให้ดูแล้วนะฮะเอ้ยไม่สาธิตเราอธิบายให้ฟังแล้วว่าไอ้ดนตรีคืออะไรเดี๋ยวเราไปลอง battle ให้ดูกันนะครับก็ผมจัดตี้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการ test ให้ท่านผู้ชมดูก็ ขอเป็น mission ที่กระจอกกระจอกนิดนึงนะเดี๋ยวตี เอ่อเพราะว่าบางตัวผมยังกระจอกกระจอกอยู่ไง <laughs> อันนี้แล้วกันด่านนี้นะครับ อ่าก็ที่ผมจะ test ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลยคือ อ่ อันนี้แล้วกัน ความแตกต่างของอาวุธแต่ละเลเวลนะครับอ่าพอดีผมมีดาบไม่ครบสามตัวไงก็เลย test อาวุธอ่าดาบให้ดูสามอันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว อ่า test แบบนี้ดูแล้วกันระดับต่ำระดับกลางแล้วก็ระดับสูงนะกดยังไงอ่าเอาตี้นี้ให้ดูก่อนนะครับ เกมนี้ก็ดีนะไม่มี energy เพราะนั้นเดี๋ยวผม test เสร็จผม retire ออกมาเลยขี้เกียจเล่นให้จบเพราะว่า อ่าท่านผู้ชมก็จะได้อ่าไม่เสียเวลาด้วยอันนี้คือระดับระดับสามนะสามก็คือกดสามครั้งสามครั้งนะอย่าอย่าลืมนะกดไปทีนึงปุ๊บแล้วก็สามครั้ง เวลากลิ้งหลบก็ยังหนึ่งทีเหมือนเดิมนะเพราะนั้นอันนี้แหละก็จะยากขึ้นแต่ combo ง่ายขึ้น อ่าเดี๋ยวมาดูอาวุธที่รองลงมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นสองจังหวะอ่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ นะครับเพราะผมจะบอกว่า มันอยู่ที่ความถนัดอ่ะแล้วเราก็ไปตีบวกอาวุธอันนั้นเอานะจะได้แบบอาวุธแบบ อะไรนะอาวุธจะได้ตีแรงขึ้นอะไรแบบนั้นนะอ่ะอีกอันนึงก็จะเป็นอันแรกสุดที่มีคือกดจังหวะเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเบาแต่กะง่าย กะง่ายนะเพราะฉะนั้นก็พยายามเอ่อกะจังหวะดีๆ เพราะยิ่งอาวุธเลเวลสูงอ่ะมันก็ยังมันก็จะ combo เยอะ แบบนี้นะนี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างการอาวุธคนละระดับกันมันก็จะกดโน้ตดนตรีหมายความว่ายังไงนะฮะอันนี้ก็สาธิตให้ดูนะครับก็จะกดตามโน้ตดนตรีแหละหนึ่งทีต่อหนึ่ง combo หรือว่าสามทีต่อหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผม retire แล้วออกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความแตกต่างของอาวุธกันบ้างเออผมลืมบอก จริงๆมันจะมีเรื่องของเอ่ออะไรนะ ชนะธาตุกับแพ้ธาตุอยู่ด้วยอาวุธแต่ละประเภทนะครับเออผมก็ลืมพูดไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีผมทำตารางไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำตารางที่มันสวยๆดีกว่าพอดีผมมีเป็นแบบ Excel ไงก็เดี๋ยวผมจะบอกว่า อันอาวุธประเภทไหนชนะธาตุอะไรกันละกันนะในเกมมันจะมี monster หลายประเภทนะครับเป็นแบบพืชสัตว์นะฮะสัตว์ก็คือคล้ายๆหมานั่นแหละนก
技物の武器だろうと
นะฮะมังกรน้ำอ่าก็มังกร slime นะเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ผมจะเอารูปขึ้นมากำกับว่าแต่ละตัวมันคืออะไรถ้าหารูปได้นะก็ถ้าเป็นดาบเนี่ย
鍛えなければ生クラと同じだ。
ถ้าเป็นดาบ ดาบจะชนะพวกที่เป็นต้นไม้นะครับจะตีแรงขึ้นกว่าเดิมมากแต่จะตีพวกมังกรไม่เข้านะมังกรตัวเล็กๆมีปีกที่เดินไปเดินมาถึกๆหน่อยนั่นแหละคล้ายๆใช้ดาบนะส่วนเป็นหอกเนี่ยหอกจะชนะมังกรน้ำมังกรน้ำลักษณะเป็นไงก็ ดูคล้ายๆมาน้ำก็ได้นะเออดูคล้ายๆมาน้ำก็คือดูหัวเป็นมังกรแล้วก็ตูดมันก็จะงอนๆ <laughs> อ่าอันนั้นคือมังกรน้ำนะหอกจะชนะมังกรน้ำนะครับ
力なき正義は無力。
แล้วจะแพ้มังกรเหมือนกันอ่าก็คืออัดมังกรไม่เข้านั่นเอง
正義なき力は暴力だ。
ถ้าเป็นค้อนเนี่ยค้อนจะชนะพวกสัตว์นะครับที่เป็น
武器と共に心を磨け。
หมานั่นแหละตัวฟ้าๆบ้างเลเวลสูงหน่อยเป็นตัวสีดำบ้างอะไรแบบนั้นก็จะเป็นพวกนั้นนะครับนี่คือค้อนนะแล้วก็จะแพ้นกอ่านกก็คล้ายๆผึ้งอ่ะเออตัวมันคล้ายๆผึ้งแต่จริงๆมันไม่ใช่ผึ้งนะดูดีๆขามันอ่ะมันจะเป็นแบบอุ้ง กรงเล็บนกอ่ะเออซึ่งซึ่งมีแค่อ่าขาเดียวนะฮะนี่คือค้อนนะชนะสัตว์นะแพ้นกนะครับส่วนปืนเนี่ยจะชนะนกอ่าก็คือตัวเมื่อกี้แหละที่ค้อนแพ้นะก็ชนะนกนะครับแล้วก็แพ้มังกรน้ำนะยิงไม่ค่อยเข้านะครับ ส่วนคาถาอันนี้อ่าชนะเยอะหน่อยแพ้เยอะหน่อย คาถาเนี่ยจะชนะนกนะครับอ่าแล้วก็จะชนะมังกรด้วยนะเพราะนั้นเจอมังกรเนี่ยถึกๆเปลี่ยนไปใช้คาถาอ่าคาถาจะเป็นสายเดียวที่ชนะมังกรนะฮะแล้วก็อีกสายหนึ่งที่ชนะก็คือนกอ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> โอเคแล้วก็คาถาแพ้แพ้สองอย่างก็คือแพ้ที่เป็นต้นไม้นะครับแล้วก็แพ้ที่เป็นสัตว์ประหลาดนั่นเองนะตัวหมานั่นแหละเพราะนั้นนี่คือจะเป็นสายอาชีพ เอาอาวุธชนิดไหนโจมตีเข้ากับ monster ประเภทอะไรส่วนไอ slime นะที่เจอตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยไม่ไม่แพ้อะไรเลยนะใช้อาวุธอะไรก็ได้ในการโจมตีไม่ต้องซีเรียสนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสายการชนะเนาะเมื่อกี้ก็ลืมบอกไป
私が戦えたら。
อ่าแล้วเราไปดูอาวุธแต่ละประเภทกันดีกว่าว่าลักษณะการโจมตีเป็นยังไงหลังจากที่ได้เท้าความเบื้องต้นไปแล้วนะฮะ อ่ามา อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนี่ก่อนละกันเป็นตี้นี้นะอันนี้เป็นดาบกับหอกแล้วก็ค้อนนะครับเป็นสายโจมตีใกล้ก่อนละกันอ่า test ให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามันจะโจมตียังไงส่วนดาบเมื่อกี้เรา test ให้ดูแล้วเนาะก็คือดาบเนี่ยกดสามจังหวะตลอดนะครับซึ่งจะเหมือนหอกแหละเหมือนหอกเลยนะ เหมือนกันนะก็จะเป็นสามจังหวะเหมือนกัน จังหวะก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะนั้นนี่คือหอกนะ โชะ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 นะฮะนี่ ส่วนค้อนนะค้อนนี่ไม่แตกต่างจากชาวบ้านเขาค้อนเนี่ยจะไม่เดินนะจะไม่ dash โจมตีเหมือนพวกดาบกับหอก เราต้องเดินหามอนก่อนนะอันนี้เนี่ยตัวมังกรน้ำที่ผมบอกนะฮะ เนี่ยก็คือหางเป็นครีบนะ <laughs> นี่ก็เลยเรียกมังกรน้ำจริงๆไม่รู้ว่าตัวอะไรนะก็มั่วๆไปงั้นอ่าค้อนก็ต้องไปยืนประชิดก่อนนะ สังเกตนะค้อนจะ random ระหว่างหนึ่งแล้วก็สองนะแล้วก็สามนะครับ ก็ต้องกะจังหวะดีๆอ่ะ ก็จะยากนิดนึงผมว่าเป็นอาวุธที่ยากที่สุดอ่ะ มันจะ random ระหว่างหนึ่งสองสามนะต้องดูดีๆ <laughs> อ่านี่คือค้อนนะครับเพราะนั้นสามอาชีพระยะประชิดก็จะเป็นแบบนี้ค้อนก็จะเล่นยากที่สุดนะต้องเดินเข้าหา monster ก่อนแล้วค่อยใช้แล้วก็การกดเนี่ยจะยากกว่าชาวบ้านเขาเพราะสุ่มนะหนึ่งสองสามสุ่มตลอดเห็นไหมสุ่มตลอดนะจะเป็นหนึ่งสองสามนะครับอ่ะนี่คือจะเป็นสายอาชีพระยะใกล้เพราะฉะนั้นดาบกับหอกเล่นเหมือนกันนะถามว่าต่างกันยังไงดาบมันจะไม่มันจะ dash ใกล้กว่าหอกหอกมันจะแบบแทงไงมันจะโดนตัวหลังด้วยแล้วก็จะ dash ไปหาศัตรูได้ง่ายกว่าอ่าอันนั้นก็จะเป็นหอกอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกสองสายที่เหลือนะปืนกับคาถานะปืนกับคาถาก็ เอ่อจังหวะการกดจะเป็นหนึ่งสองสามคล้ายค้อนนะครับอ่ามาลองเลย ไปปิด อี เอ็กซ์ พี นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสีย item หน่อยใช่เหตุนะ เอามา เอามาเอามา อ่าเปลี่ยนเป็นปืนก่อนแล้วกันนะ นี่หนึ่งสองสามนะก็ต้อง dash นะครับมันจะมีกระสุนอยู่นะ เพราะฉะนั้นต้อง dash หลบบ่อยมากเพื่อที่จะ reload กระสุนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว combo หลุดนะ เออแล้วก็ skill ง่ายไปนิดนึงตัวนี้ <laughs> สังเกตนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะนี่คือ แล้วก็บางทีมันจะมีรูว่างๆอันนั้นคือเรา reload ไม่ได้นะอันนี้ไงนกนะครับตัวนี้นกนะปืนก็จะยิงนกแรงนะครับ นี่คือปืนนะปืนก็จะยิง จะโดนอาณาเขตหลายตัวนิดนึงเหมือนระเบิดอ่ะเออนั่นคือปืนนะเอามาดูเวทบ้าง อ่าเวทนะเวทอัดพืชไม่เข้าเนาะ นั้นเวทกับกับปืนเนี่ยเหมือนกัน คือต้องต้องกิ้งต้องกิ้งเพื่อ reload นะฮะต้องกิ้งเพื่อ reload แต่จริงๆถ้าใช้ ulti อ่ะ ถ้าใช้ ulti มันจะโหลดให้เองอัตโนมัตินะครับ เพราะนั้นก็ดูตัวละครนิดนึงบางตัวละครเนี่ยมันไม่ได้โจมตีห้าครั้งแล้วก็แล้วก็ใช้ ulti เหมือนตัวนี้ไงแต่ตัวนี้ของผมมันโจมตีห้าครั้งแล้ว ulti พอดีก็เลยดูเหมือนกับว่าไม่ต้อง reload นะครับ อ่าโอเคนะอันนี้ก็เดี๋ยวขอออกแล้วกันเพราะว่าเรารีวิวครบหมดแล้วนะทุกทุกอย่างนะไม่ว่าจะแพ้อะไรชนะอะไรแล้วก็อาวุธแต่ละประเภทโจมตีเป็นลักษณะไหนเมโลดี้หนึ่ง สอง สามหมายความว่ายังไงนะก็ได้อธิบายเท้าความไปหมดเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอาวุธนะครับอ่าส่วนเรื่องการ craft ของก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้เพราะว่าพูดถึงไปแล้วในคลิปเบื้องต้นนะฮะอ่าก็เดี๋ยวพูดอีกทีก็แล้วกันนะเผื่อใครไม่ได้ไปดูนะอันนี้ก็ไหนๆพูดถึงเรื่องอาวุธแล้วอาวุธเนี่ย
私の特技か？
ลักษณะการ craft จะมีสามแบบแบบแรกคือก็ craft ของนั่นแหละก็หาวัตถุดิบให้ครบนะครับนี่หาวัตถุดิบให้ครบนะถามว่าวัตถุดิบหาที่ไหนก็ไปดูตาม
生態は得意。
dungeon ได้มันจะมีบอกแล้วว่าอันไหน drop อะไรบ้างนะครับก็ไปหาให้ครบเพื่อที่จะ craft ของนะฮะถามว่าแล้วเมื่อไหร่ดาบที่ดีขึ้นจะเปิดก็ต่อเมื่อเราได้วัตถุดิบที่มันเหมาะสมสำหรับการสร้างดาบอันนั้นน่ะนะมันก็จะเปิดขึ้นมาทันทีนะไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่อื่นแค่เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เปิดขึ้นมาเองนะครับนี่คือการ craft ของนะครับ
今日はやる気ないんだが。
ส่วนอันที่สองเป็นการตีบวกนะอย่างเช่นเรามีดาบอยู่แล้วอยากจะให้มันตีแรงขึ้นนะครับก็ตีบวกซึ่งซึ่งการตีบวกเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าใช้วัตถุดิบไหนจะเพิ่มอ่า อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะอะไรแบบนี้นะนี่ก็จะมีบอกอยู่ อ่าก็จริงๆการบวกก็มันเพิ่มพลังโจมตีนิดเดียวอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องบวกก็ได้ถ้าวัตถุดิบไม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องมาตีบวกก็ได้นะครับ อ่าอันสุดท้ายนะเป็นการเอาของสองอย่างมารวมกันอ่าคือผมจะบอกว่าเวลาตีตีอุปกรณ์เนี่ยมันสุ่มไงจะได้
いつまで。
rank อะไร D ถึง A นะฮะ S ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่เคยได้เลย ก็ถ้าเกิดเรามีวัตถุอาวุธเนี่ยเลเวลต่ำๆ rank ต่ำๆสองอันเนี่ยเอามาผสมกันเนี่ยมันจะบวก rank สูงขึ้นแต่พอดีผมไม่มีตัวอย่างไงอันนี้ผมผมดันเป็น D กับ A ไงมันก็เลยไม่บวกนะฮะถ้าเป็น D กับ D อะไรเงี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นระดับเกรด B บ้าง A บ้างก็แล้วแต่นะวันนั้นก็ถ้าเกิดเรา craft ของได้ rank D มาเนี่ยถ้ามีวัตถุดิบเหลือ craft อีกทีเลยนะฮะถ้าถ้ามันได้ A มาก็เสมอตัวเอาเอา D ไปขายได้แต่ถ้าเกิดได้ D หรือได้ C เนี่ยก็เอามาบวกด้วยเมนูเนี่ยแล้ว rank มันจะเพิ่มขึ้น อ่าอันนี้ก็จะเป็นรีวิว อ่าเกี่ยวกับทั้งอาวุธแล้วก็ทั้งตีบวกนะครับเอาไม่ให้ตีบวกเดี๋ยวทั้ง
武器は
craft ทั้งตีบวกรีวิวไว้หมดเรียบร้อยแล้วอ่าก็สำหรับคลิปนี้รีวิวเกี่ยวกับ อุปกรณ์ไปหมดแล้วนะว่าตีบงตีบวกยังไงครับยังไงแล้วอาวุธแต่ละประเภทโจมตีลักษณะยังไงเมโลดี้ ที่มันขึ้นบอกที่อาวุธเนี่ยการโจมตีเป็นแบบไหนนะก็รีวิวไว้หมดแล้วในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมมากดไลค์นะ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี ด้วยนะจะได้ติดตามข่าวสารเรื่องของเกมแล้วก็เรื่องของเรานะเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเกมทั้งหลายแหล่ก็ไปติดตามที่ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี นะสำหรับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะสองแฟนเพจนะที่เป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนานนะ Mobile Game Caster Thailand และก็เกมมือถือญี่ปุ่นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ